ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการลองดูดินะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปลองดูลองทำในสิ่งที่คุณผู้ชมนะครับไม่เคยลองไม่เคยรู้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่นี่นะครับ วัดโบสถ์คริสต์นะครับผมเรามาถามประเด็นคำถามกับวัยรุ่นสุดคิวกันเช่นเคยเลยนะครับก็จะมีประเด็นคำถาม แตกต่างกันแต่ละเทปนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีพิธีกรสองคนนะครับมาอยู่ รับทำหน้าที่ในการสอบถามน้องๆสุดคิวกันนะครับอ่าคนนี้มาเลยคนแรก
ทีมค่ะ
ครับผมคนที่สอง
ครับหมูกุ๊กครับ
นี่นะครับวันนี้น้องแพนนะเปลี่ยนไปนิดนึงนะ
น้องแพนบวมขึ้นครับ
บวมขึ้นนะครับโอ้โหเปลี่ยนเพศด้วยเนี่ยอ๋อแล้วก็ประเด็นคำถามวันนี้มีประเด็นคำถามว่าอะไรครับ
ครับ อ่าใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับก็ของขวัญที่คุณไม่อยากได้คืออะไรครับ
อ่า แล้วคุณไม่อยากได้เลยครับ
ไม่อยากได้ความทุกข์ครับ
ไม่อยากได้ความทุกข์นะโอเคครับผมครับผมก็เดี๋ยวอ่าน้องน้องไม่อยากได้อะไรครับ
ครับผม
ไม่อยากได้คงเป็นความทุกข์เหมือนกันแหละใครๆก็อยากได้ความสุขทางนั้นนะไม่มีใครไม่อยากได้ความทุกข์หรอก
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวัยรุ่นแถวนี้จะคิดอย่างนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อมีนค่ะ
ค่าของขวัญปีใหม่เนี่ยไม่อยากได้อะไรมากที่สุดคะ
ของขวัญปีใหม่นี้ไม่อยากได้แฟนเก่าค่ะ อยากได้แฟนใหม่
เพราะอะไรคะแฟนเก่าทำอะไรเราเหรอ
<laughs> แฟนเก่าเขาไปมีคนใหม่ เราอยากได้แฟนใหม่ ให้กับปีใหม่
โอเค งั้นปีใหม่นี้ก็ขอให้ได้แฟนใหม่ที่แบบ perfect
เย้ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ของขวัญชิ้นไหนน้องไม่อยากได้ที่สุด
น่าจะเป็นชั้นในครับ
โยโหยชั้นไหนทำไมอะครับ
ก็ผมใช้ไม่ได้ครับพี่
ใช้ไม่ได้เอามาก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ไม่ได้เลยครับ
โอ้โหโอเคครับปกติน้องใส่เกงในป่ะครับ
เอ้า ก็บางครั้งก็ไม่ใส่ครับ
ครับล้อเล่นนะครับก็อันนี้คือของขวัญเล็กๆน้อยๆครับเอาไว้ อ่าสอยดาวกับงานคริสต์มาสในปีนี้นะครับผมขอบคุณครับ ปีใหม่นี้น้องไม่อยากได้ของขวัญอะไรมากที่สุดเอาทีละคนนะ
อยากได้หรือว่าไม่อยาก
มันก่อนได้ไหมครับพี่
อ่าเอาเอามันก่อนนะครับเอามันก่อนนะฮะ
<laughs> ไม่อยากได้ของเล่นครับ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าพี่ชอบซื้อของเล่นมาให้ผม เป็นของเล่นเด็กครับ
อ๋อ
ผมไม่ชอบ
อ๋องั้นเอาของเล่นที่บ้านมาให้พี่ให้หมดเลย
อืม อันนั้นให้น้องเล่นครับ
อ่าโอเคครับแล้วอีกคนนะครับ
มันก่อนได้ไหมพี่
อ่าให้มันก่อนนะครับ
คิดไม่ออกอ่ะ
มา มาเร็ว
คิดไม่ออกพี่
อ่าคิดไม่ออกครับโอเคครับ
อย่าเพิ่งนี่ผมอ่ะ
อ้าวโอ้ยังพี่คนนี้ครับ
ผมไม่อยากได้ปลา
ไม่อยากได้ปลาทำไมครับ
มันน่ารำคาญครับพี่
ปลามันทำให้รำคาญยังไง
ก็เวลาผมเดินไปไหนมันชอบตามผมไปอ่ะมันน่ารำคาญไหมล่ะ
ปลามันมีขาด้วยเนาะ
มันไม่มีมันว่าย
แล้วปลามันตามน้องได้ยังไง
ก็เวเวลาผมเดินไปที่โซฟามันก็มันก็ตามไปอ่ะ
อันนี้ปลาหรือหมาครับน้อง อ่าโอเคครับขอบคุณครับแล้วสำหรับปีใหม่นี้ครับมีการแลกของกันพี่ ไม่อยากได้ของขวัญชิ้นไหนมากที่สุดครับ
ก็ คือที่ไม่อยากได้ก็คือการ คืออะไรอุบัติเหตุ และความวุ่นวายที่ไม่อยากได้ไม่อยากรับตรงเนี้ย คืออยากได้ได้สิ่งดีๆที่ที่ที่เรามีให้กันคือหมายความว่า เราเชื่อกันป้องกันอ่ะคือหนึ่งไม่ดื่มเหล้า ถ้าดื่มเหล้าก็ให้ดื่มอยู่ที่บ้านไม่เราไม่ต้องไปออกไปเที่ยวไป ไปยังไงอ่ะก็ขี่รถตระเวนหาเรื่องหาอะไรกันอย่างเงี้ยวัยรุ่นปัจจุบันนี้มันมันจะเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ไม่อยากได้ไม่อยากรับ
โอเคครับก็สรุปว่าไม่อยากได้ให้เกิดอุบัติเหตุกับประชาชนทั่วไปนะครับผม
ถูกต้องถูกต้อง
ครับผมก็ขอบคุณมากครับและอันนี้คือของขวัญตอบแทนครับเอาไว้แลกทองนะงานวันนี้ครับผม
โอ้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อจุนนะครับ
ค่ะของขวัญปีใหม่เนี่ยไม่อยากได้อะไรมากที่สุดคะ
ไม่อยากได้หนี้เพิ่ม
โอเค
เพราะต้องหาว่าเพราะด้วย
เพราะอะไรคะ
เพราะหนี้เยอะมากๆอยู่แล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
โอ้
ถามคำถามได้ไหมคะ
ได้ได้
ค่ะใกล้ใกล้ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วแล้วของขวัญที่ไม่อยากได้มากที่สุดเนี่ยคืออะไร
มอง
อ๋อตุ๊กตาบาร์บี้นะ
อ้าวทำไมถึงไม่อยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้
มันน่ารักไปอ่ะ
น่ารักไปหรือว่า มันไม่มีอารมณ์
ไม่
แล้วอยากได้อะไรอ่ะ
อะไรก็ได้อ่ะ
โอเคโอเค
ก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับทุกคนต่างให้ของขวัญกันนะครับผม อยากจะถามพี่ว่าของขวัญที่พี่ไม่อยากได้ที่สุดคือของขวัญอะไรครับ
โอ้ยไม่มีหรอกค่ะของขวัญที่ไม่อยากได้คนเราก็อยากได้ของฟรีทั้งนั้นแหละ
ไอ้ยา
เอาหมดอะใครให้เราก็ให้มาเถอะเราเราก็รับไปเขาจิตใจดีที่จะให้เราแสดงว่าเขาก็นึกถึงเราในเรื่องที่ดีๆอยากที่จะให้เรามีความสุขเพราะฉะนั้นก็รับไปเถอะค่ะของขวัญใช่ไหม
ครับผมขอบคุณครับ ครับชื่ออะไรครับ
โอมครับ
ชื่อโอมนะครับปีใหม่นี้น้องไม่อยากได้ของขวัญอะไรมากที่สุดครับ
ไม่อยากได้เกรดศูนย์ครับ
เกรดศูนย์ทุกวันนี้ได้อยู่ครับ
ไม่ครับเคยได้แต่สี
เป็นไงครับเด็กเรียนฮะ อ่าแล้วน้องคนนี้ครับ ไม่อยากได้อะไรมากที่สุดครับ
อยากได้ตังค์
ไม่อยากได้ตังค์ฮะรวยนะตอนนี้ชื่ออะไรครับ
จ๋าค่ะ
ชื่อจ๋านะครับแล้วน้องจ๋าไม่อยากได้ของขวัญอะไรมากที่สุดครับ
ค่ะไม่ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นค่ะนอกจากความรักจากเธอค่ะ
เรียนไปนะครับผมความรักจากใครครับ
บอกไม่ได้ค่ะความลับ
เออเป็นความลับด้วยนะครับครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนุกค่ะ
ชื่อนุกครับแล้วก็รอบๆไม่ต้องรู้จักครับมาเป็น บ้านบ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่
โอเคครับคำถามเลยดีกว่าน้องไม่อยากได้ของขวัญในวันปีใหม่อะไรมากที่สุด
เออหนูไม่อยากให้ผู้ชายได้กับผู้หญิง
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนูชอบให้ผู้ชายมาได้กันเอง
อ๋อทุกวันนี้ก็เยอะแล้วนะครับผม
สนับสนุนต่อไปค่ะชอบค่ะ
ชายได้ชายเป็นยอดชายใช่ไหม
ใช่ค่ะยอดชาย
โอเคครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เกตค่ะ
ค่ะของขวัญปีใหม่ปีนี้นะคะ สิ่งที่เราอ่ะไม่อยากได้มากที่สุดคืออะไรคะ
แฟนเก่าค่ะ
เพราะอะไรคะ
ไม่อยากได้อะไรเก่าๆซ้ำๆเดิมๆกลับมา
เราต้องหาของใหม่ๆใส่
ปีใหม่แล้ว
โอเคปีใหม่เปลี่ยนชีวิตใหม่ โอเคขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามาถามคนสวยที่สุดแล้วนะครับผม อ่าชื่ออะไรครับคนสวย
ชื่อหลุยครับ
ชื่อหลุยนะครับ <laughs> อ่าสำหรับคำถามนะครับน้องในวันปีใหม่เนี่ยน้องไม่อยากได้ของขวัญอะไรมากที่สุดครับ
ไม้แขวนเสื้อครับ
ทำไมครับ
ที่บ้านมีเยอะแล้วครับ
เอามาบริจาคพี่ก็ได้นะครับ อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะหนูชื่อน้องเบลนะคะ
ค่ะปีใหม่เนี่ยเบลไม่อยากได้อะไรมากที่สุด
ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องไม่อยากได้นะคะ ความจริงหนูก็ไม่อยากได้ไม่อยากได้พวกที่แบบ อะไรก็ได้ที่ทำให้เราแบบไม่มีความสุขอะค่ะ อย่างเช่นความทุกข์อะไรที่ทำให้เราร้องไห้หนูก็ไม่อยากได้หรอกค่ะ
แล้วอยากได้อะไรคะ
หนูอยากได้ตอนนี้เหรอคะ ไอโฟน ห้าค่ะ ไอโฟน ห้า เลยค่ะ
อ่ามาถามความเห็นเด็ก ๆ บ้างนะครับอ่าชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
ชายครับอ่าถ้าเกิดน้องชายได้ของขวัญปีใหม่น้องชายไม่อยากได้ของขวัญอะไรมากที่สุดครับ
เป็นอันนี้ครับ
เย้โยนกันทิ้งด้วย ครับแล้วก็เดี๋ยวมาถามคำถามต่อไปเลยนะครับอ่าชื่ออะไรครับ
เอาชื่อจริงชื่อเล่นนะครับ
อ่าชื่อเล่นครับ
ชื่อต็อกกี้ครับ
ชื่อต็อกกี้นะครับเอาชื่อในซอยครับ
ในซอยซอยอะไรฮะเนี่ย
ซอยกระจางอ่าโอเคครับเข้ามาถามเลยอ่าในวันปีใหม่ถ้าคุณได้ของขวัญคุณไม่อยากได้ของขวัญอะไรมากที่สุด
ของขวัญที่ไม่อยากได้เลยฮะ ก็คงจะเป็นของขวัญที่เปิดมาแล้วไม่มีอะไรข้างในอะครับ
เป็นของขวัญที่ว่างเปล่านะฮะ
ครับ ก็คือ ก็รู้จะเอามาทำไมครับมันไม่มีอะไรครับข้างใน
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อต้อมครับ โอ๊ตครับ
ของขวัญที่ไม่อยากได้ที่สุดในปีใหม่เนี่ยคืออะไรคะ
ก็คงจะเป็นถุงเท้ากับรองเท้าเก่าๆแล้วฮะที่เคยมันเหม็นนะพี่
ขนาดนั้นเลยครับ
แบบมันเคยใส่แล้วอย่างเงี้ยแบบผมแบบรับไม่ได้กับกลิ่นมันเลยมันเปรี้ยวมากอะพี่
ไม่คิดจะเอาไปซักมั้งเหรอ
ไม่อะพี่แบบโหของขวัญปีใหม่แล้วให้อะไรเก่าๆมันก็ไม่ใหม่ดิครับ
ขมคอเลยว่างั้น
ขมคอเลย
อะไรดีอะ
นานมาแล้วนานมาแล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอก
คงจะเหมือนกันเลยครับรองเท้าเก่า
แล้วแฟนเก่าๆครับ
ก็ดีนะฮะกลับมา
อยากได้อยู่
ค่ะแฟนเก่าที่อยู่ก็กลับมาได้นะคะ
โอเคครับมาถามคนต่อไปเลยนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกิฟค่ะ
ชื่อกิฟนะครับอ่าตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ม หก ค่ะ
ม หก นะครับก็คำถามมีอยู่ว่าในวันปีใหม่นะครับน้องมีแต่คนอยากได้ของขวัญที่อยากได้อ่าคำถามมีอยู่ว่าน้องไม่อยากได้ของขวัญอะไรมากที่สุดครับ
อันนี้นะคะที่ถืออยู่นะคะ
ทำไมอะครับ
มันมันถูกไปอะค่ะ
อ๋อมันถูกไปนะหาซื้อกินเองก็ได้นะครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทำบุญค่ะ
ครับอันนี้ถือว่าทำบุญใจบุญนะครับผมหนุ่มๆฟังไว้ครับปีใหม่น้องไม่อยากได้ขนมอย่างนี้นะครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อหญิงค่ะ
ค่ะคุณหญิงนะคะของขวัญที่ไม่อยากได้มากที่สุดในปีใหม่เนี่ยคืออะไรคะ
คือน้ำส้มดีโด้นี่แหละค่ะ
พิธีกรขอได้ไหมคะเนี่ย
ได้เลยค่ะยินเชิญตามสบายค่ะ
แซวเล่นเฉยๆขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่ถามว่าเพราะอะไรเหรอคะ
เพราะอะไรก็ได้ค่ะ
เพราะว่าอยากได้ทองสองสลึงอะค่ะแบบเด็กประถมอะค่ะทีเนี้ยแก่แล้วก็คงพระเจ้าเลยให้แต่ส้มดีโด้มั้งคะ
อ๋อค่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ปุ่นค่ะ
ค่ะคุณปุ่นนะคะ ของขวัญปีใหม่เนี่ยที่ไม่อยากได้มากที่สุดคืออะไรคะ
คือความทุกข์อะค่ะ
ความทุกข์แล้วเราอยากได้อะไรอะคะ
อยากได้อยากได้ความสุขค่ะ
อ๋อโอเคค่ะสั้นๆง่ายๆนะคะค่ะ
อ่าในปีใหม่น้องไม่อยากได้ของขวัญอะไรที่น้องไม่อยากได้ที่สุดครับ
ตีนครับ
ทำไมครับ
มันมันเจ็บ
โอ้โหเมื่อก่อนแสดงว่าน้องผ่านตีนมาเยอะนะครับ
เยอะประสบการณ์
พูดง่ายๆว่าเจ็บพี่เจ็บมาเยอะ เจ็บมาเยอะครับ
ชื่อมุกค่ะ
ว่าของขวัญที่เราไม่อยากได้ในวันปีใหม่เนี่ยคืออะไรคะ
นี่ค่ะ น้ำปลา
ให้กับทางรายการเราได้นะคะบริจาคได้
เอาไหมคะ
ไม่เอา ขอบคุณค่ะ
ใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วพวงไทย ช่วยกันรับวันปีใหม่ ถ้าเลิงหรือไทยไว้มัน สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำเริงมันเริงมันสุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจอาวรณ์
นี่มี กระเส้น
เออ
ไม้จิ้มฟันน้ำยาปลาขนม ให้ดู ไม้หนีบผ้าด้วย
ได้แค่เนี้ย
โอ๊ยอยากได้รางวัลใหญ่เหมือนกันแต่ไม่มีโชค
ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับสาระดีๆแล้วก็เรื่องราวดีๆนะครับหลากหลายช่วงนะครับที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมนะครับได้ชมกันในเทปนี้นะครับผมว่าคงจะเต็มอิ่มกันเต็มที่เลยนะก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามรายการของเรานะครับกับรายการลองดูดินะครับผมติดตามได้เลยทาง Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปเลยว่าลองดูดินะครับก็จะขึ้นมาเลยกับแฟนเพจของรายการเรานะครับหรือว่าถ้าเกิดใครจะอยากดูนะครับผ่านทาง YouTube ก็มี channel แล้วนะครับกับลองดูดิทีวีนะครับพิมพ์เข้าไปกันได้เลยนะครับผม search ทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจนะกับรายการของเรานะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ภายในเทปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน แย้มยิ้มยินดี
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าอยากจะมาขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่คอยติดตามผลงานเรามาตลอด เรานี่ออกไปทั้งหมดตอนนี้กี่งวดแล้วนะประมาณ หกงวดค่ะหกงวดก็มีผู้ชมมากมายเข้ามากดไลค์แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ยังติดตาม ถึงแม้จะดูเพราะชอบบ้างไม่ชอบบ้าง แต่ก็ยังติดตามเราครบทั้งหมดหกงวดนะคะ แล้วก็ในเพจเราตอนนี้ได้ข่าวว่าไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วเป็นพันกว่าไลค์ต้องขอขอบคุณ ทุกๆไลค์ที่กดให้เราด้วยเหมือนกันค่ะ วันปีใหม่แล้วนะคะ ก็อีกไม่กี่วันเนาะวันนี้วันที่ สามสิบ วันเกิดของแพนด้วยแหละแต่จะบอก อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้ว ก็อยากจะขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อะไรที่ไม่ดีที่มันแย่ๆก็ปล่อยมันออกไปจากปีเก่าๆ แล้วก็ต้อนรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาทำชีวิตให้มีสีสันทำชีวิตให้มีแต่สิ่งใหม่ ๆนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอขอบคุณที่ยังติดตามแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะคะ จากพวกเราทีมงานลองดูดิค่ะ อยากให้มีส่วนร่วม
ก็ทีมงานลองดูดินะครับ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมก็คนที่ติดตามก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง กิจการร่ำรวยเงินทองเข้ามาเยอะๆนะครับผม
แล้วคนไม่ดูนี่จะป่วยบ่อยใช่ไหม
<laughs> คนที่ไม่ดูก็รีบเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับ
เอ้ยลืมบอกไป ปีหน้าปีหน้าปีใหม่แล้ว ทางเพจของเรานั้นก็มีกิจกรรมใหม่ๆ คือเราจะแจกของรางวัล แต่วิธีการแจกอะไรไม่บอก อาจจะสุ่มรายชื่อบ้าง มีการเล่นเกมบ้าง ก็ต้องลองติดตามในงวดหน้าๆนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันทีปีเก่า